ดูสิคะใต้กระถางบอนสีแม่จิ๋มนะปลวกค่ะปลวกมาแล้วดูค่ะ เสียงปลวกค่ะ อุ้ยคุณผู้ชมดูสิเนี่ยมันขึ้นตามรั้วเห็นไหมคะว้ายเยอะมากๆเลยนะคะนี่ฉีดเลยค่ะ โอ้โหมันเยอะจริงๆเลยค่ะนี่ ไม่ต้องทิ้งไว้ไม่ต้องรอผลเลยนะคะคุณผู้ชมเห็นผลทันตาเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะพบกันอีกเช่นเคยค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel นะคะคุณผู้ชมท่านไหนมีปัญหานี้ไหมคะปลวกขึ้นบ้านนะคะกินตามรั้วไม้นะคะไม่ใช่ปัญหาเล็กๆเลยค่ะปัญหาใหญ่เลยนะคะตัวเล็กนิดเดียวแต่ว่ากินไม้กินบ้านได้ทั้งหลังเลยนะคะอย่าปล่อยค่ะถ้าเจอรีบจัดการเลยนะคะวันนี้แม่จิ๋มก็เลยจะพาคุณผู้ชมมาทำน้ำยากำจัดปลวกนะคะสูตรธรรมชาตินะคะไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ตัวเราเองด้วยค่ะและก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำน้ำยากำจัดปลวกพร้อมกันเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะอากาศชื้นนะคะฝนตกบ่อยเริ่มที่จะเข้าหน้าฝนคุณผู้ชมมาดูอะไรนี่นะคะ ลองไปสำรวจดูนะคะใต้กระถางต้นไม้โอ้คุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยมีปลวกค่ะมาอาศัยนะคะมากินไม้อยู่ใต้กระถางค่ะ เยอะมากเห็นไหมคะตั้งตัวแม่ตัวลูกเป็นทางยาวเลยนะคะถ้าเจอแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นปลวกขึ้นบ้านนะคะหรือว่าตามรั้วไม้ต่างๆนะคะกำจัดด้วยวิธีนี้ค่ะ ดูสิ่งที่ต้องเตรียมวันนี้มีอะไรบ้างนะคะสำหรับการทำน้ำยากำจัดปลวกค่ะปลวกขึ้นบ้านเรือนนะคะคุณผู้ชมอย่าปล่อยไว้นานนะคะไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะคะ อาจจะโดนกินไปทั้งหลังเลยนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้อากาศมันจะชื้นเนาะฝนตกบ้างอะไรบ้างเป็นสิ่งอะไรที่ปลวกเขาชอบมากๆนะคะก็จะมีเกลือค่ะ อันนี้แม่จิ๋มจะทำให้ดูก่อนนะคะเป็นแบบว่าเล็กๆน้อยๆนะคะถ้าคุณผู้ชมอยากจะทำเยอะๆก็เพิ่มปริมาณไปนะคะสัดส่วนก็คือ1 ต่อ 1นั่นเองนะคะแม่จิ๋มก็ใช้นะคะเกลือ1ถุงนะคะมะนาวค่ะ 1-2 ซีกนะคะน้ำยาล้างจานยี่ห้อใดก็ได้นะคะแล้วก็มีน้ำเปล่าที่ฉีดพ่นนะคะมาดูวิธีทำกันเลยแบบง่ายๆค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะคุณผู้ชมก็เกลือก่อนเลยนะคะ1ห่อค่ะถ้าคุณผู้ชมต้องการที่ทำเยอะกว่านี้ก็เพิ่มปริมาณไปนะคะ เกลือ1ส่วนแล้วก็น้ำ1ส่วนค่ะ ประมาณนี้เกลือห่อหนึ่งก็ได้ประมาณครึ่งถ้วยนะคะคุณผู้ชมก็เทลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำนะคะครึ่งถ้วย1 ต่อ 1นั่นเองค่ะ เพิ่มได้นิดหน่อยประมาณนี้ค่ะเทลงไปเลย ใช้น้ำอุ่นก็ได้นะคะ ไปมะนาว 1-2 ซีกเลย เขาจะมีน้ำมันหอมระเหยด้วยนะคะ บีบลงไปเลย ดูเม็ดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปอุดตันที่ฉีดพ่นนะคะ มะนาวมีความแสบร้อนนะคะ น้ำมันหอมระเหยจากเปลือกค่ะ กำจัดไล่หนอนแมลงได้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ คนเกลือให้ละลายเลยค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำยาล้างจานค่ะ ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ 1 ช้อนค่ะ คนอีกรอบนึง ได้น้ำยากำจัดปลวกแล้วค่ะ ใส่ที่ฉีดพ่นนะคะ ไปฉีดพ่นได้เลยค่ะ ตรงที่มีปลวกนะคะ ชมดูนะคะ เป็นทางยาวเลยค่ะ โดยเฉพาะเราทำเป็นชั้นไม้นะคะ แล้วก็ความชื้นมันเยอะนะคะ ปลวกนะคะ ก็จะมาแล้วก็จะขึ้นแล้วนะคะ วิธีกำจัดง่ายๆแบบนี้นะคะ ยิ่งง่ายเลยค่ะ ถ้าไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรนะคะ คุณผู้ชมไปสำรวจดูได้นะคะ ตามใต้กระถางนะคะ ที่ชอบมามากๆ ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะ เมื่อปลวกกินน้ำเกลือเข้าไปก็จะเกิดภาวะขาดน้ำและก็จะค่อยๆตายในที่สุด
นะคะ
โดนไปปุ๊บนะคะสลบเหมือดเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาจะแสบร้อนเนาะ แล้วก็ไปอุดตันตามรูขุมขนต่างๆนะคะ มีปฏิกิริยาต่อผิวนุ่มๆนะคะ ของเขามากเลย ไม่ถึง1 นาทีนะคะ เนี่ย ไปแล้วนะคะ ได้ยินเสียงอะไรไหมคะ เสียงปลวกค่ะ อุ้ยคุณผู้ชมดูซิเนี่ยมันขึ้นตามรั้วเห็นไหมคะ ว้ายเยอะมากๆเลยนะคะนี่ มันกินเนื้อไม้ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ รีบจัดการเลยนะคะ เป็นน้ำนะคะ ลดเลยชมนะคะ ได้สูตรนี้เราก็ฉีดเลยค่ะ โอ้โห มันเยอะจริงๆเลยค่ะนี่ มดแดง นี่ค่ะ มดแดง เป็นอัมพาตเลยนะคะ โอ้โห ปลวกนี่เยอะ เยอะจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชม ถ้าขึ้นบ้านเรานะคะ ไม่เหลือแน่เลยนะคะ โดยเฉพาะบ้านไม้นะคะ อันนี้รั้วนะคะเนี่ย ไม่ต้องทิ้งไว้ไม่ต้องรอผลเลยนะคะคุณผู้ชมเห็นผลทันตาเลยค่ะเนี่ย โอ้โห เรียบเป็นหน้ากรองเลยค่ะคุณผู้ชม ทำเป็นถังๆแล้วลดลงเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเจอรังของเขานะคะใช้ผสมแล้วนะคะเทลดลงไปแบบเป็นถังๆเลยนะคะตายยกรังเลยค่ะ ได้ผลดีค่ะสูตรนี้ปลอดภัยไร้สารนะคะคุณผู้ชมนำสูตรนี้นะคะไปทำใช้กำจัด ปลวกได้อย่างเห็นผลเลยค่ะ มาดูผลกันค่ะหลังจากที่ทิ้งไว้นะคะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะว่าปลวกเขาจะกลับมาฟื้นอีกไหมนะคะ ทิ้งไว้นานขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะเห็นตัวปลวกไหม ยังนอนอยู่ที่เดิมนะคะไม่ฟื้นแน่นอนนะคะไม่มีการน็อกแล้วก็ไม่มีกะ คือคุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะคะว่าใช้แล้วเขาจะฟื้นกลับมาอีกหรือเปล่าเนาะถ้าทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนี่ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ไม่มีการฟื้นนะคะยังเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะขนาดนี้แล้วคงไม่ฟื้นแล้วเลยเนาะครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ สูตรนี้ใช้ได้ผลจริงนะคะแล้วก็ปลอดภัยสำหรับตัวเราด้วยนะคะสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะคุณผู้ชมก็นำวิธีนี้ไปทำกำจัดปลวกที่บ้านได้เลยค่ะ การทำน้ำยากำจัดปลวกไม่ยากเลยใช่ไหมคะปลอดภัยอีกต่างหากค่ะคุณผู้ชมทำเลยนะคะถ้ามีปลวกเนาะใช้วิธีนี้กำจัดปลวกที่บ้านได้เลยนะคะแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านและก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่รับชมลาไปก่อนนะคะพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ